สาม
สวัสดีครับผมนายประสิทธิ์ก้อนทองคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชอนไพรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ขอนำเสนอเกี่ยวกับโครงการ
ครับโอเค
มัชชิ่งความดี
รักพอดีพอดี
โครงการ Matching ความดีเป็นโครงการ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดขึ้นโดย มูลนิธิ ครูของแผ่นดิน
ครับ
สำนักงานเลขาธิการ คณะกรรมการครุสภา
ครับอ่านเลยครับอ่านเลย
โรงเรียนบ้านชอนไพรได้เข้าร่วมโครงการ มัชชิ่งความดี เมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ให้นักเรียนได้ มีพื้นฐาน ห้า ประการ คือพื้นฐานด้านความสะอาด พื้นฐานด้านความเป็นระเบียบ ความสุภาพนุ่มนวล ความตรงต่อเวลา และการมี สมาธิ ผ่านการแปรแถวประกอบดนตรี โรงเรียนได้ตัดสินใจให้ นักเรียนระดับขยายโอกาสทางการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามเข้าร่วมโครงการ แล้ว ทางจังหวัดได้พิจารณาคัดเลือก โรงเรียนบ้านชอนไพรเป็นตัวแทนระดับจังหวัด เพชรบูรณ์ไปแข่งขัน ระดับภาคเหนือ โครงการ มัชชิ่งความดีที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมืองของกรุงสุโขทัย ขุนผาเมืองผู้สร้างให้เป็นไทย ท่านสร้างไว้อยู่ในเพชรบูรณ์ ลูกคุณผาใจกล้าสามัคคี ทุกคนมีศีลธรรมประจำใจ เราผู้กตัญญูสู้ ยอมถวายชีพชาติ
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามไม่ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย ให้เด็กไทยมีการศึกษาก้าวไกลสู่สากล การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน สอนให้คนค้นพบตัวตน เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามไม่ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้ ได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ เกียรติยศของสอผู้ทอง ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อุดมการณ์ของ บี อี ซี ประกาศศักดิ์ศรีสพทลือลือไกล